สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลงตัวอย่างที่เพิ่นประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพกรีดยางนะครับ ที่พามาเบิ่งสวนนี้เพราะว่าหลายๆอย่างนะครับ มันเฮ็ดให้เรานี่มีแรงใจในการประกอบอาชีพกรีดยางต่อไปนะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันเพิ่มมูลค่าที่ดินอยู่บ้านเราให้มันเพิ่มมูลค่าหลายกว่าเฮ็ดแนวอื่นนะครับ อันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เบิ่งนะครับ พอมีแรงใจในการที่ตัดสินใจว่าคันมีดินนี่เฮ็ดยาง มันสิเป็นรายได้ที่มั่นคงบ่เนาะ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ว่าแปลงนี้นะครับ เพิ่นสามารถที่เฮ็ดรายได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนน่ะบ่ได้น้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นยาง 1,600 นะครับ เป็นยาง 1,600 เพิ่นกรีด 2 เว้น 1 นะครับ กรีด 2 เว้น 1 10 มื้อขาย 10 มื้อขายเทื่อหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งเพิ่นก็สิขายประมาณ 3 เทื่อนะฮะ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องรายได้ของเพิ่นที่เพิ่นได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนว่าได้เท่าใดนะครับ ระยะที่เพิ่นปลูกนี่ก็ที่เห็นๆนี่ครับ เพิ่นระยะปลูกห่างแน่เนาะครับ เพิ่นสิปลูกอยู่ประมาณ 6 คูณ 7 นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นยางเพิ่นนี่ต้นใหญ่ต้นโดนะครับ เนี่ย เบิ่งต้นยางนะครับ อายุก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วล่ะครับ ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นแปลงที่เพิ่นปลูกขึ้นใหม่นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วบัดนี้ที่พามาเบิ่งสวนนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็คือว่าหนึ่ง หนี้สินเพิ่นก็เบิดแล้วนะครับ หนี้สินก็เบิดแล้ว รายได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็บ่ได้น้อยๆนะครับ ก็สิเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าเดือนหนึ่งเพิ่นได้เท่าใดนะครับ เดือนหนึ่งขาย 3 เทื่อนะครับ ขาย 3 เทื่อ ตอนนี้ราคายางก็ลงมาจักหน่อยนะครับ ประมาณ 21 22 บาทนะครับ แต่ว่าคันสิเว้าเรื่องรายได้นะครับ เว้าเรื่องรายได้นี่ ตีต่ำๆไว้ที่อยู่ 20 บาทเนาะ 20 บาทนี่ เพิ่นขายเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่ เพิ่นสิได้อยู่ประมาณตันหนึ่งนะครับ ตันหนึ่งหรือตันกว่าพุ้นล่ะครับ ต้นยางที่เพิ่นกรีดนี่ก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500 ต้นนะฮะ 1,400 1,500 ต้น ขายแต่ละเทื่อก็ได้ประมาณตัน 2 ตัน 3 นะครับ ตัน 2 ตัน 3 ก็แล้วแต่ช่วงเนาะ ก็เดือนหนึ่งก็คันมาตีต่ำๆเฉลี่ยช่วงออกบ่ออกแน่นะครับ ก็คือว่าเพิ่นสิได้อยู่เทื่อละตันนะครับ เทื่อละตัน ก็ตีราคาต่ำๆไว้อยู่ที่ 20 บาทนะฮะ เพิ่นก็สิได้อยู่ประมาณตันหนึ่งก็ 20,000 นะครับ 20,000 ขาย 3 เทื่อก็สิได้อยู่เดือนหนึ่งก็ 60,000 นะครับ เดือนหนึ่ง 60,000 อันนี้ก็บ่ได้น้อยๆนะครับ 60,000 อยู่บ้านเฮานะครับ บ้านไม่เช่าข้าวไม่ซื้อนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ ที่เบิ่งแล้วรู้สึกว่า เดินทางมาถึกแล้วนะครับ เดินทางมาถึกแล้ว เพราะว่าเฮ็ดแนวอื่นนี่กว่าสิได้นี่ก็บ่แม่นแนวนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเฮ็ดยางนี่มันได้ซุเดือนซุเดือนนะครับ อันนี้กระโปะ 2 ลิตรครึ่งนะครับ 2 ลิตรครึ่ง อันนี้ 3 มีดเด้อครับนี่ 3 มีดเนาะ 3 มีดเกือบเต็มโปะ อันนี้เป็นยาง 1,600 นะครับ ยาง 1,600 อายุก็เกือบ 20 ปีแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันปลูกห่างอะนะครับ มันก็เลยต้นใหญ่เนาะนี่ ประมาณหน้า 9 หน้า 10 พู้นล่ะ เพราะว่าคืบหนึ่งนี่ก็หน้า 8 แล้วนะครับ ยางมันก็เลยต้นโดนะครับ เพราะว่ามันปลูกห่างเนาะ ยาง 1,600 หรือ 251 นี่ก็ มันก็ข้อดีมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่าของเพิ่นนี่เป็นยาง 1,600 นะครับ แล้วเว้าง่ายก็ดูแลได้นะครับ ดูแลได้ ดูแลได้ ปุ๋ยถึงนะครับ ยางก็เลยออกดี ฉะนั้นคนที่แบบว่ามีดินนะครับ มีดินแล้วคิดว่าอยากเฮ็ดหยังน้อนะครับ ก็เบิ่งแปลงนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ว่าการปลูกยางนี่ทำเงินนะครับ ทำเงินแต่ละเดือนเดือนนะก็บ่ได้น้อยๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเว้านะครับ เพิ่นขายสามเทื่อ เดือนหนึ่งก็ตกเดือนละ 60,000 นะครับ เดือนละ 60,000 เดือนละ 60,000 นี่เพิ่นกรีดอยู่ประมาณ 1,400 1,500 ต้นนะครับ 1,400 1,500 ต้น ได้เดือนละ 60,000 ก็กรีดช่วงตั้งแต่ตี 2 พู้นล่ะครับ ตี 2 กว่าสิแล้วก็เติบหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าซุอย่างแหละครับ มันก็ต้องสู้นะครับ ต้องสู้ แต่ว่ามันที่สำคัญก็คือว่ามันอิสระเสรีนะครับ มันเป็นยางของเจ้าของนะครับ บ่มีไผมาสั่งเฮา เฮาเป็นนายของเจ้าของนะฮะ หลายๆคนที่ไปหารับจ้างกรีดยางนะครับ ก็เขาเจ้าเห็นรายได้นะครับ บางคนก็เห็นรายได้จากการกรีดยางนี่ บางเทื่อก็เก็บเงินเก็บคำนะครับ ซื้อดินปลูกยางเป็นของเจ้าของก็มีนะฮะ เพราะว่าบางคนไปรับจ้างกรีดยางแล้ว ขนาดแบ่ง บางคนแบ่ง 40 60 แล้วก็ยังได้เดือนละหมื่นกว่าก็มีนะครับ ฉะนั้นคันเป็นของเจ้าของนะครับ 100% นี่ รายได้ก็อย่างที่ผมเว้าแหล้วครับ มันแฮ่งเต็มร้อยเลยเนาะ อย่างที่ของเพิ่นนี่นะครับ ก็ได้เดือนละ 60,000 เลยนะฮะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้กรีดช่วงหน้าฝนนะครับ เพิ่นมากรีดช่วงหลังฝนแล้วเนาะ ประมาณช่วงเดือนกันยานะครับ ประมาณเดือนกันยา และสิจบประมาณช่วงเดือนมกรานะครับ สรุปก็คือเพิ่นสิได้กรีดอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ เพราะว่าเว้าง่ายคือเพิ่นบ่มีหนี้มีสินแล้วนะครับ ก็เลยบ่อยากลำบากกรีดแข่งฝนหนีฝนนะครับ เพิ่นสิกรีดช่วงประมาณกันยานี่แหละนะครับ ก็เดือนหนึ่งขายสามเทื่อน่ะเนาะ ขายสามเทื่อ เพิ่นก็ ปีหนึ่งว่าง่ายกันยานี่มาจบมกราก็สิอยู่ประมาณ เดือนละ3ครั้งก็สิประมาณ15ครั้งนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาลำบากในตอนกรีดหนีฝนนะครับ เพราะว่าบ่มีหนี้มีสินแล้วเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดมันก็ บ่เครียดบ่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าหามาก็เข้าบัญชีหามาก็เข้าบัญชีเนาะ เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยบ่อยากลำบากเวลาฝนตกบ่ต้องไป แล่นแข่งกับฝนนะครับ เพราะว่า กรีดช่วงกันยามานี่ฝนบ่มีแล้วเพิ่นก็ยังพอได้อยู่เพราะว่า ภาระหยังก็บ่มีแล้วนะครับ ก็คันตกปีหนึ่งนี่ คันเดือนหนึ่งขาย3เทื่อ รายได้ที่เพิ่นได้นะครับ ตีไปเดือนละ 60,000 นะครับ 60,000 คูณ5 60,000 นะครับ 60,000 65นะครับ5เดือน6 5 30นะครับ ก็ประมาณ 300,000 นะฮะ เพิ่นสิได้อยู่เดือนปีละ 300,000 นะ อันนี้ตีราคาอยู่ประมาณ20 บาทนะครับเพราะว่า เอาต่ำๆไว้เนาะเพราะว่าคันราคาดีกว่านี้ก็บ่ต้องเว้าถึงกันนะครับแต่ว่าคันราคาประมาณนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้นะฮะ ประมาณ 300,000 นะฮะ อยู่บ้านเฮานะครับอยู่บ้านเฮาบ้านไม่เช่าข้าวมาซื้อข้าวไม่ซื้อนะครับรายได้ในครัวเรือนปีละ 300,000 สำหรับคนบ่มีหนี้มีสินนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ขนาดของผมเองนะครับก็ยังบางปีนี่อาจสิบ่ฮอดปีละ 300,000 ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าทั้งที่ผมเป็นหนี้นำเด้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะครับ แต่ว่าคันคนที่แบบบ่มีหนี้มีสินแล้วแต่ว่ามีรายได้นี่ ปีหนึ่ง 300,000 นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับหามาก็เอาไว้ใช้เล็กๆน้อยๆเนาะ เหลือนั่นก็ เข้าบัญชีเลยนะครับ ก็ถือว่า มาถึกทางนะครับสำหรับคนที่อยากปลูกยางหรือว่าปลูกแล้วนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแปลงตัวอย่างหนึ่งที่เห็นว่า ยางนี่ทำเงินบ่ได้หน่อยๆนะฮะ ถือว่ามาถึกทางแล้วคนที่แบบว่า กำลังคิดสิปลูกนะฮะ ก็บ่ต้องลังเลใจนะครับเพราะว่าเห็นแปลงนี้เพิ่นก็ รายได้เพิ่นอยู่บ้านเฮาน่ะได้อีหลีนะครับได้อีหลี ซึ่งผมเห็นแล้วก็ คิดในใจนะครับต่อไปก็คือว่าต้องปลูกยางไปเรื่อยๆนะฮะ มีดินบ่ใดก็คือสิปลูกยางนี่แหละครับให้เบิด เพราะว่าเวลาอายุเฮามันก็เฒ่าไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่ายางนี่อายุหลายมันก็ยังพอ เฮ็ดได้นะครับ คันสิไปแบบว่า เฮ็ดให้หมกให้มัน อายุมันหลายๆแล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้เลยครับแต่ว่ายางนี่มันก็ยังพอเฮ็ดได้อยู่นะเพราะว่ามัน เฮ็ดงานอยู่ในร่มนะครับ เมื่อเห็นรายได้ของเพิ่นนี่นะครับ ก็สิให้เป็นแรงใจสำหรับคนที่อยากปลูกยางนะฮะ เพื่อมีแรงใจในการที่ดูแลยางนะครับ ว่าอนาคตของเฮา ความมั่นคงทางการเงินนี่ก็สิดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านับมื้อคันต้นยางใหญ่นะครับ ต้นยางใหญ่ ยางมันก็สิออกหลายนะครับ ยางมันก็สิออกหลาย ความมั่นคงทางการเงินก็สิดีไปเรื่อยๆ คันราคาดีนะบ่ต้องเว้าถึงนะครับ คัน 25 26 บาท คัน 20 บาทเนี่ยก็พอได้เก็บได้กำประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ